สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากท่านทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับณดินแดนถิ่นอีสานบ้านกกอกรากเหง้าแห่งความเชื่อความเคารพความศรัทธาของลูกหลานอีสานทั่วประเทศหรือทั่วโลกที่มีต่อองค์พญานาคกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก ที่สุดเท่าที่เคยมีมาหากณ ที่นี้องค์พญานาคเองต้องถูกคนพาลหรือคนไม่มีศีล มาทุบทำลายได้โดยที่ไม่มีใครสักคนเลยที่จะออกมาบอกคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่ออย่างเราว่า อย่ามาทำลายพ่อนะ หากปล่อยแบบนี้ต่อไปพญานาคตนอื่นๆที่จำศีลหรือสถิตอยู่ณ นาคภูมิอื่นๆก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองโดยสุขสวัสดีเลย เรามาร่วมปกป้องพญานาคกันเถอะ เซฟพญานาคโดยการแสดงสัญลักษณ์เลข 9 กันปลอ พี่มากยังรักนาคเลยครับ นอกจากนี้นะครับท่านทนายสมเกียรตินะครับได้มาคอมเมนต์ในโพสต์อีกว่าให้โลกรู้ไปเลยว่าเรารักพญานาคด้านความเคลื่อนไหวของท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความพร้อมกับรูปภาพ ซึ่งข้อความมีดังนี้ครับ เขาใช้สมองคิดได้ไงแถมพูดจาเยาะเย้ยถากถางจะไปทุบพญานาค ไม่คบก็ไม่คบต่างคนต่างไปแต่ทำเช่นนี้ผมเป็นคนอีสานจะเอารองเท้าไว้รอยัดปาก นอกจากนี้นะครับ ยังมีบทความสั้นๆนะครับที่ท่านทนายนิทัศน์ได้ชี้แจงเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์ไว้นะครับโดยท่านทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความดังนี้ คลิปนี้ทนายอัดและลงใน YouTube เมื่อ 10 กรกฎาคม 2563 หลังน้องตาย 2 เดือนดังนั้นพวกปากหมาที่อ้างว่าทนายมาช่วยลุงพล ในเวลานี้เพื่อโหนจึงเป็นพวกขี้อิจฉามองคนในแง่ร้ายเหตุที่ทนายมาเขียนในช่วงนี้เพราะได้รับการร้องขอจากคนบางคนให้เอาความจริงมาเขียนและไม่คิดจะมีประชาชนสนใจจำนวนมาก และทนายต้องการช่วยเพื่อน YouTube บางคนให้มีเรตติ้งและอยากช่วยปกป้ององค์พญานาคส่งเสริมความเจริญให้กกอกและไม่อยากให้มีการจับแพะครับ จากคลิปนี้แสดงให้เห็นชัดเจนทนายนิทัศน์เป็นทนายคนแรกที่ออกมาปกป้องลุงพลจริงไหมครับซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับมีชื่อคลิปว่าย้อนฟังทนายนิทัศน์ให้ความเห็นคดีน้องชมพู่สำหรับคลิปนี้เราขอนำเสนอบทความที่ชื่อว่าเนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเองในตอนที่ 2 บทความดีๆจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะครับโดยมีข้อความดังนี้ เมื่อเรื่องราวได้เลยเถิดมาจนถึงขั้นนี้แม้ว่าทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดายเพราะเป็นรูปปั้นที่สุดแสนจะวิจิตรงดงามตระการตาที่ถูกปั้นขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจของรุ่นน้องคนนั้น ซึ่งต่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดความสบายตาสบายใจ นอกเสียจากกลุ่มนักเรียนที่มีจิตใจมืดบอดจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาได้ตั้งใจส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติของโรงเรียนแห่งนี้แต่ก็ถูกขัดขวางจากรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกันที่ได้สวมหน้ากากนักบุญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา แต่จิตใจกลับคลุกครุ่นไปด้วยความอาฆาตพยาบาทอย่างแรงกล้า และในที่สุดเพื่อนผมคนนี้ก็ได้กระชากหน้ากากที่ตัวเองได้สวม ใส่อยู่จนเผยให้เห็นใบหน้าของปีศาจด้วยมือของเขาเองส่งผลให้ทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งกันแล้วว่าที่ผ่านมาพวกเขาได้มองเพื่อนคนนี้แค่เพียงเปลือกนอก ทว่าสิ่งที่แฝงเร้นอยู่ภายในใจลึกๆของเขานั้นกลับถูก เคลือบฉาบไปด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต อันเกิดขึ้นจากภาวะทางจิตที่บิดเบี้ยวของเขานั่นเอง แต่ในเมื่อกฎก็ต้องเป็นกฎหลังจากนี้ถ้าโรงเรียนจะมีมาตรการอย่างไรกับรุ่นน้องคนนั้น มันก็คงเป็นเรื่องที่ ต้องคอยจับตามองกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีหนทางแก้ไขได้ไม่ยากคือให้รุ่นน้องคนนั้นดำเนินการต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ แล้วก็ส่งมอบ ให้เป็นสาธารณสมบัติที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียนโดยมอบหมายให้นักการภารโรงเป็นผู้ดูแลรักษากันต่อไป หรือเลือกที่จะตัดสินใจในอีกหนทางหนึ่ง นั่นก็คือตัดสินใจลงโทษผู้ที่สร้างผลงานที่งดงามชิ้นนี้ขึ้นมา ตามความต้องการที่สุดแสนจะวิปริตของเพื่อนผมคนนี้ หลังจากนี้ก็คงต้องจับตาดูกันอย่างใจจดใจจ่อว่าครูใหญ่จะยอมถูกประณามจากผู้คนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ โดยทำตามความประสงค์ของนักเรียนผู้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต หรือจะยอมผ่อนปรนให้กับเจตนาที่ดีงามของนักเรียนรุ่นน้องคนนั้น สำหรับผมและนักเรียนคนอื่นๆ ก็คงจะไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของครูใหญ่ เพียงแต่อยากจะฝากคำพูดสักประโยคหนึ่ง ให้ท่านได้ตรึกตรองและฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่า ท่านจะนำกฎเกณฑ์มาใช้ควบคู่กับหลักจริยธรรมได้หรือไม่ ถ้าท่านยืนกรานว่าไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็ขอให้ท่านพิจารณายกเลิกการเรียนการสอนวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของหลักจริยธรรม ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียเลย โซดาน้ำ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ความคืบหน้าล่าสุด เราขอนำเสนอบทความจากคุณโซดาน้ำ ซึ่งได้โพสต์บทความลงใน Facebook นะครับ โดยมีเนื้อหาน่าสนใจอย่างมากครับ ชื่อบทความว่า เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ก่อนที่จะคิดคบหากับใครสักคนหนึ่ง ผมเคยนึกตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่า ผมจะทราบได้อย่างไรว่าภายใต้หน้ากากที่เขาผู้นั้นได้สวมใส่อยู่ จะดูสวยงามเหมือนกับที่ผมกำลังมองเห็นอยู่นี้หรือไม่ และวันหนึ่งผมก็ได้รับคำตอบ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาคำตอบจากที่ไหน เพียงแค่ปล่อยให้กาลเวลาดำเนินไปตามธรรมชาติของมันสักระยะหนึ่ง เขาผู้นั้นก็จะค่อยๆเอามือแง้มหน้ากากที่สวมใส่อยู่ออกมาทีละนิด จนกระทั่งเปิดเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาในที่สุด เช่นเดียวกับเพื่อนสมัยเรียนของผมคนหนึ่ง ที่ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาในโรงเรียนคนหนึ่งเลยทีเดียว และนับว่าเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีงามในด้านของการเป็นจิตอาสา โดยที่เขาเป็นผู้ก่อตั้งชมรมที่ตั้งชื่อเสียยาวเหยียดว่า ชมรมเพื่อการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่โดนเพื่อนๆรังแก ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจกับชื่อเต็มๆของชมรมนี้เท่าใดนัก เอาเป็นว่าเป็นชมรมที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนก็แล้วกัน จากบทเรียนที่ผมเคยมองคนผิดพลาดเมื่อครั้งอดีตทำให้ผมนั้นไม่ปักใจเชื่อกับภาพลักษณ์ของเพื่อนผู้นี้เท่าใดนัก แต่ผม ก็ไม่เคยคิดว่าจะมองเพื่อนคนนี้ในแง่ลบ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ทำให้ผมหรือใครๆต้องเดือดร้อน ซึ่งหากจะว่าไปตามจริงแล้ว เจตนาของเขาก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเสียด้วยซ้ำ ที่มีการตั้งชมรมที่คิดจะให้การช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับการอนุโมทนาเสียมากกว่า จนกระทั่งกาลเวลาได้ล่วงเลยมาสักระยะหนึ่ง ผมก็เริ่มมองเห็นความผิดปกติทางด้านจิตใจของเพื่อนผู้นี้ เพราะมันส่อให้เห็นถึงความอาฆาตพยาบาทที่รุนแรงมาก ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนปกติธรรมดาจะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆ จากการที่เขาเคยกล่าวหาเพื่อนรุ่นน้องในโรงเรียนคนหนึ่ง ว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าลูกแมวของญาติตัวเอง โดยการที่เขาได้ป่าวประกาศให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้รู้ทั่วกัน เขาก็เลยถูกรุ่นน้องคนนั้นนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ ซึ่งก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและดำเนินการกันอยู่ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ผูกใจอาฆาตพยาบาทรุ่นน้องคนนั้นมาโดยตลอด และแล้วช่วงเวลาของการแก้แค้นก็มาถึง เมื่อรุ่นน้องคนนั้นเกิดนึกอยากจะปั้นมังกรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง และเพื่อจะได้เอาไว้ประดับตกแต่งบริเวณพื้นที่ของสวนหย่อม โดยที่รุ่นน้องคนนี้อาจจะลืมนึกในเรื่องที่ว่า ได้ทำสิ่งนี้ขึ้นภายในบริเวณพื้นที่ของโรงเรียน ฝ่ายครูน้อยใหญ่ที่เดินผ่านไปมาบริเวณนั้น ต่างก็พูดชมเชยไม่ขาดปากว่าสวยงามดี ไม่เห็นมีใครสักคนจะออกปากทักท้วงแต่อย่างใด แม้แต่เพื่อนของผมที่ผูกจิตอาฆาตเจ้ารุ่นน้องคนนี้ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งรุ่นน้องคนนั้นได้ลงมือปั้นรูปมังกรจนเกือบจะ แล้วเสร็จ และจู่ๆเจ้าเพื่อนของผมก็ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องครูใหญ่ว่ารุ่นน้องได้อุตริทำเรื่องเช่นนี้ภายในพื้นที่ของโรงเรียน ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎบางข้อที่ทางโรงเรียนได้ตั้งขึ้น โดยที่มีเพื่อนๆที่เป็น FC และสมาชิกของชมรมของเขานั้นจำนวนหนึ่งได้รับมุกชูมือสนับสนุนข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็เลยทำให้คุณครูพลันฉุกคิดขึ้นได้ว่ามันมีกฎข้อนี้บรรจุอยู่ในข้อบังคับของโรงเรียนจริงๆเสียด้วย